เรื่องชื่อว่าน็อตเป็นพันธะติดแป้งมันหมากันแล้วแบบว่าอันนั้นติดกันนะพี่
พร้อมใส่ใจเรื่องชาวบ้านแล้วหรือยังคะล่าสุดคุณโอ๊ตภาสกรค่ะ หลังจากที่มีคลิปออกมานะคะ บอกกับเพื่อนว่าช่วงเนี้ยติดถ่ายละครเรื่องใหม่ เรื่องน็อตแล้วก็ต่อด้วยคำว่าพันธะติดเป้งนะคะ อธิบายเพิ่มเติมว่าเป็นตืดๆนะคะตามคลิปที่จ๋าใส่ไว้ข้างต้น คลิปนั้นออกไปทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการพูดลักษณะแบบนั้นค่อนข้างเดือดจนสุดท้ายแล้วนะคะ คุณโอ๊ตก็ออกมาเขียนจดหมายด้วยลายมือ ผมต้องขอโทษจากใจจริงๆครับ ที่พูดโดยไม่ได้คิดรอบคอบ และพูดเล่นมากเกินไป ผมยอมรับครับว่าคำพูดของผมไม่เหมาะสม และอาจทำให้หลายคนรู้สึกไม่ดี ผมรู้สึกเสียใจกับการกระทำของผมมากๆ และจะนำเรื่องที่เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียน เพื่อปรับปรุงตัวเอง ให้พูดและแสดงออกอย่างระมัดระวังมากขึ้นในอนาคต ขอโทษจริงๆครับ ก็ถือว่าได้พูดออกไปแล้วก็ขอโทษ แต่ชาวเน็ตนะคะ เหมือนตั้งข้อสังเกตว่าคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นประมาณนี้ค่อนข้างบ่อย และมีสองเสียงแตกกันนะคะ ทั้งฝั่งแฟนคลับและฝั่งที่ไม่โอเคกับคำพูดคุณโอ๊ตเรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ค่ะ